ดูครับสภาพหมาย ทางลงแบบนี้นะครับ แม่น้ำปิงเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะใช้เหยื่อมิลลิ้นนะครับ เดี๋ยวเดินลงไปตีตรงนู้นนะครับ นี่ ตรงใดว่า ถอดรองเท้านะครับ เรื่นมันเรื่น ฝนเพิ่งตกใหม่ด้วยนะครับเนี่ย มับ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  นี่ก็มีคนมาตกเหมือนกันนะครับฝั่งโน้นก็มีนะครับ ตกกระสูบแม่น้ำปิงนะครับน้ำเพิ่งจะเริ่มใสมานะครับหลังจากที่น้ำท่วมไป หลายวันอยู่นะครับที่เชียงใหม่นะครับ แค่เราจะตียัดตรงที่ น้ำลงเลยนะครับ ตรงช่อง ตรงนั้นนะครับน้ำ ตรงระหว่างกลางช่องของช่องนี้นะครับ เพราะน้ำไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ปลามันจะไปอยู่ตรงนั้นนะครับรอกินลูกปลานะครับ ส่วนใหญ่ฝายแบบนี้มันจะขึ้นพวกตอนเย็นๆสักประมาณ5 โมงขึ้นไปนะครับปลาจะขึ้นมานะครับ บางวันก็จะมีคนมาทอดแหก็ยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วนะครับ ปลากระสูบนะครับ น่าจะปลากระสูบนะครับโดนแล้วครับ ปลาปะทะกับแรงน้ำนะครับเย่อสวนขึ้นมาครับปลา ค่อนข้างที่จะแรงน่าดูครับ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นแชท7นะครับ ใช้แชท7ลาพาร่านะครับ แชทแลบ7เซนนะครับ เดี๋ยวรอดูครับ นะครับเป็นปลากระสูบนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ อันนั้นก็น่าจะเป็นสายแข็งเลยนะครับ ได้แล้วครับ เฮ้ย เป็นปลาแค่นะครับ เป็นปลาแค่ครับ ได้ประมาณ 5-6 ขีดนะครับดูจากไกลๆระยะไกลๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราหาต่อครับ ตัวที่2แล้วครับฝั่งนู้นครับ โอ้โหปลาขึ้นฝั่งนู้นนะครับ2ตัวแล้วครับ โอ้ปลาขึ้นฝั่งนู้นครับ โอ้แน่นอนจริงๆครับ ครับ ดูครับดู ครับได้เข้ามาแล้วนะครับ ปลาแค่อีกแล้วนะครับ โอ้แน่นอนจริงๆปลาแค่ขึ้นฝั่งนู้นนะครับ2ตัวซ้อนแล้วครับ โดนอีกแล้วครับฝั่งนู้นครับ3ตัวแล้วครับโอ้โหสุดยอดจริงๆฝั่งนู้นตัวที่3นะครับ3ตัวแล้วนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ โอ้อยากจะไปขอวิชาจริงๆ3ตัวแล้วครับ โอ้โห ปลาแค่อีกแล้วนะครับปลาแค่3ตัวแล้วครับเป็นไปได้ไงครับ3ตัวติดเลยนะครับปลาแค่ครับ ฝั่งนู้น